นี่นะครับ มาชมกันต่อนะครับกับงาน ตกแต่งภายในแบบ built in นะครับของ PNG Design นะครับนี่ก็เป็นตู้โชว์นะครับแล้วก็หน้า top ก็จะเป็นลายหินอ่อนนะครับร่องก็จะเป็นติดด้วยเฟรมทองเหลืองนะครับแล้วก็โชว์ไฟนะครับเป็น step ไฟนะครับเป็นช่องโชว์ไฟนะครับเนี่ยครับ วางไฟตาม step นะครับแล้วก็ด้านล่างก็เป็นเก็บของได้มีหน้า ลิ้นชักแล้วก็หน้าบานนะครับวิ่งกรอบทองเหลืองนะครับด้านหน้าก็เช่นกันนะครับ วิ่งเป็นกรอบทองเหลืองนะครับ ไฟเป็นไฟ LED นะครับนี่ครับ สวยๆงามๆนะครับ กับการกุผนังด้วยนะครับฝั่งนี้ฝั่งขวานี้ก็ถ้าเดินมาก็จะเป็นผนังนะครับกุด้วยลายหินอ่อนแล้วก็เป็น เฟรมทองเหลืองโดยรอบนะครับเนี่ยครับเป็นกรอบเฟรมทองเหลืองติดไฟ LED นะครับ ภายในห้องก็จะเป็นลามิเนตลายไม้ตัดด้วย ลามิเนตหินอ่อนนะครับ ด้านนอกจะเป็นสีพ่นขาวนะครับแล้วก็กรุด้วยลามิเนตลายหินอ่อนนะครับวิ่งกรอบเฟรมด้วยทองเหลืองนะครับนี่นะครับ สวยๆงามๆครับมีลวดลายนะครับใส่ลวดลายไปด้วยนะครับ พื้นเป็นสีพ่นขาวนะครับ นี่นะครับกุเสากุอะไรเรียบร้อยนะครับมีช่องหน้าต่างนะครับเป็นบานเลื่อนนะครับ ที่สามารถว่าเลื่อนเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็ใส่ลวดลายด้วยนะครับ นี่ครับ
และนี่ก็คือดูโดยภาพรวมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับบานเลื่อนก็เปิดปิดได้แล้วก็มีลวดลายใส่ด้วยนะครับ นี่ก็คือภาพรวมๆนะครับภายในห้องโถงนะครับ กับงานเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งแบบ built-in โดย PNG Design ออกแบบและตกแต่งนะครับ นี่นะครับ ฝั่งทางซ้ายนี่ก็จะเป็นตู้เตี้ยนะครับแล้วก็ตู้แขวนด้านบนนะครับ ตรงกลางตรงนี้ก็จะมีชั้นแล้วก็มีร่องชัก วิ่งด้วย ทองเหลืองนะครับ หน้ากรอบตู้ก็เช่นกันนะครับบานตู้ก็จะวิ่งด้วยเฟรมทองเหลืองและหน้าลิ้นชักนะครับใส่เฟรมทองเหลืองทั้งหมดนะครับไฟ อะไรก็ติด LED หมดนะครับวิ่งแบบนี้นะครับ ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นสลับกับตู้เตี้ยกับตู้สูงนะครับแล้วก็ตู้แขวนฝั่งซ้ายนะครับ นี่ครับ เป็นงานที่สวยนะครับกับการออกแบบตกแต่งแบบ built-in นะครับ top โต๊ะก็จะเป็น top ตู้นี้ก็จะเป็นลามิเนตลายหินอ่อนนะครับตัดกันกับสีพ่นขาวนะครับตัวตู้เป็นสีพ่นขาวนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัดสีแดงแล้วก็สีขาวด้านบนนะครับเป็นซุ้มนะครับ นี่นะครับ โดยรวมก็ ถือว่าสวยงามนะครับลงตัวนะครับ งาน สวยๆนะครับ สีพ่นขาวตัดกับลามิเนตลายหินอ่อนนะครับ ใส่กรอบ เฟรมทองเหลืองนะครับ สวยๆนะครับ นี่ครับกับการออกแบบดีไซน์ของ PNG Design นะครับ ความสวยงามก็ประมาณนี้นะครับ นะครับ โดยรวม